อ่ะวางลงอืม
พอมาเชือกอะ
พ่อจ้ะ
อ๋อ
กดตังค์เจ๊แต่วานเอาไว้กันเลยแล้ว
อ้าว
เอาตังเซอร์บ่ตาบ่ต้องอ่ะ
เจอจากร้อยนึงก็ดีถ้าเพิ่นแบบนั้นเราจะเอาเขา
ใส่นัก
เออแต่นั่นน่าก็ดี
เซอร์แล้วก็เอาออก แล้วก็เอาฮื้นนี่บ่
แล้วก็เหรียญ
เออ
ตังเหรียญบ่พร
เหรียญบ่ต้องเจอเหรียญอ่ะ
ตะวันก็
ๆไม่ต้องใส่เหรียญใส่ก้นหลุมนะตา
ใส่ก้นหลุมไหมครับ
บอบอบอไป
ไม่ใส่เลยก็
มันฝั่งฝั่งพระเจ้าแผ่นดิน
ไม่เดี๋ยวหนูเก็บเอง
อ๋อ
เออ
ถังพระเจ้าแผ่นดิน
แมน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 
เออนี่ท่านบอก
ตาใส่เดี๋ยวหนูเก็บ
โอโอนตังค์ยัง
ยังยัง
ยังบ่ตาย
หนูไม่ให้พระเจ้าโดนทับ
ยังบ่ทัน
แต่ไปกี้ไปกดตังค์มาสองพันแล้วไว้จ่ายค่า
แน่นอน
หลุมเลยเนี่ยหลุมนั่นก็
เอาเอาเอาเซอร์บอลเลยตา
หลุมนั่นอ่ะ
เซอร์บอลนี่แล้วก็เอาฮื้นบ่
ทุบใส่หัวก่อนครับ
เออแล้วไอ้ไอ้หลุมนี้มัน แล้วผสม
คนละหมอคนละหมอ
ผสมปูนไว้ให้มันคู่
นี่เสาเอกอะ
หมอนุ่นไม่ว่าง
น้อยเนอะ
ฮะพี่เหลือก็
ผสมปูนไว้มันคู่น้อยนี่ให้เจ้าของมันเท
ผสมปูนคู่
คู่น้อยนี่
อ๋อ
หนึ่ง
ปูนยังไม่มาเลย
ปูนปูนยังหมอมาเลยอะตา
กูด้วยเด้
อ้าว
ฮะ
เอ้ยงั้นวิ่งไปสุ่มมันจะ
ผสมให้แกถัง
เอาคู่หนึ่งน้อยๆอะ
หินทรายแค่นั้นแหละ
เออ
ถังน้อยๆพอเป็นพิธีเหรอ
หินทรายปูน ผสมในถังอะ
สต็อปไปก่อน
กู
ผสมน้อย.